ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาแนะนำ Xiaomi สิบสี่ Pro นะครับ ก็ได้มีข่าวหลุดออกมานะครับ แล้วก็สเปคก็น่าสนใจก็เลยมาแนะนำให้ฟังนะครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ อยู่ที่ หกจุดเจ็ดสาม นิ้วนะครับ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ จอเป็นแบบ AMOLED พันล้านสีนะครับ ตัวนี้ให้ชิปมาแรงทีเดียวเลยเป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ แรมให้มา สิบสอง จิกและ สิบหก จิก รอมให้มา สองร้อยห้าสิบหก จิกและ ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ กล้องหน้าให้มา ยี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังให้มา สี่ ตัวนะครับ ถ่ายวิดีโอเป็นแบบ โฟร์ เค สามสิบ frame rate และ หกสิบ frame rate นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ มากกว่าตัวเก่า ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนของการชาร์จไวนะครับ ให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชาร์จไร้สายอยู่ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ถือว่าจัดมาสู้กับค่ายอื่นได้เลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ คาดการณ์ว่าอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีคนนิยมมากนะครับ ในส่วนของ Xiaomi นะครับ จากที่ สิบสาม ออกมานะฮะ แล้วก็ สิบสาม Pro ออกมาก็มีข่าวหลุดออกมาในส่วนของ สิบสี่ นะครับ ก็เป็นอะไรที่ต้องมารีวิวกันแล้วนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรใหม่เดี๋ยวรีบแจ้งให้ทราบครับ สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า